อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 25 พฤศจิกายน 2024 นะครับขณะนี้ 5:50 น.นะครับ ก่อนไปทำงานก็เอาคลิปนี้ไปก่อน ฟังไประหว่างทำงานก็ได้ ก็แอดมินดูเฉพาะ 15 นาทีนะครับ คู่สุดท้ายของเมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับระหว่างอิปสวิช ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไฮไลท์อยู่ที่ลูเบน อาโมริมนะครับ คุมทีมนัดแรกก็ แอดมินเห็นแผนที่ใช้นั่นแหละ ก็หลัง 3 กลาง 4 ตัวแล้วก็กองหน้าตัวรุก หน้า2ตัวแล้วก็หน้าเป้า1ตัวมั้งไม่มีปีกนะฮะไม่มีปีกใช้แบ็คนะเป็นปีกนะฮะ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เวลารับก็5คนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาลุกเนี่ยก็4คน ประมาณนี้ครับ 3-4 คนก็ เปิดเกมมาก็ได้ประตูเลยครับมาคัส แรชฟอร์ด เข้าไป ชาร์จเบาๆเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลย แต่หลังจากนั้นก็ จนเกือบจบครึ่งแรกแล้วแอดมินดูไปมาอะไรมานี้ครองบอล 50-50 เนี่ย เอาตรงนะอิปสวิชเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำไปในการครองบอลนะครับแต่สูสีนะครับว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าโอกาสยิงอิปสวิชยังไม่เข้าเป้า วิธีการยิงเนี่ย ก็เท่ากันนะครับ จำนวนครั้งที่ยิงนี่ประมาณเดียวกันนะฮะ ก็มาคัส แรชฟอร์ดยิงไปก่อนนะครับ จากนั้นแอดมินก็หลับละ ก็ตื่นขึ้นมา ตี 5:30มาเปิดดูอ้าวเสมอบอกว่าไง1-1อิปสวิชเล่นดีแน่ม้าขาวเล่นดีครับเล่นดี แต่ว่า ทีมท้ายตารางอย่างอิปสวิชเอยเซาท์แฮมป์ตันเอยเนี่ย เวลาแผ่วเขาแผ่วเลยอะไรประมาณนี้ เช่นเซาท์แฮมป์ตันนี่เล่นดีนะครับ แผนดีอะไรดีหมดเลย แต่เวลาพลาดง่ายๆครับพลาด เราเฉยๆแฮนด์บอลแล้วก็ซาร่ายิง เข้าไปได้ประตูชัยอะไรประมาณนี้ก็มาสรุปกันเลย เซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป2-3แล้วก็ซาร่ายิงไป2ลูกนะครับ แล้วก็อิปสวิชเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1นะครับคืนนี้มี1คู่นะครับนิวคาสเซิลพบเวสต์แฮมตี 3นะครับขึ้นต่อวันอังคารนะครับ เรามาสรุปตารางกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับแข่ง12ชนะ10เสมอ1แพ้1มีอยู่31แต้มนะครับ นำ เรียกว่านำห่างจากแมนซีไป8แต้มละ อันดับที่2คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง12ชนะ7เสมอ2แพ้3นะครับมีอยู่23แต้ม จอคอหอยมาก็มีเชลซีนะครับ22แต้ม แข่ง12ชนะ6เสมอ4แพ้2นะครับ อาร์เซนอลนะครับก็จอมาอีก22แต้มเช่นกันแข่ง12ชนะ6เสมอ4แพ้2นะครับไบรตันก็เป็นทีมที่3ที่จ่อเข้าไปอีก แข่ง12ชนะ6เสมอ4แพ้2เช่นกันนะครับสเปอร์นะครับฟอร์มสวยงามถล่มแมนซีไปอยู่ที่6นะครับ แข่ง12ชนะ6เสมอ1แพ้5นะครับฟอเรสต์นะครับอยู่ลำดับที่7ติดกับสเปอร์แข่ง12ชนะ5เสมอ4แพ้3มีอยู่19แต้ม ตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับ แข่ง12ชนะ5เสมอ4แพ้3มีอยู่19แต้ม นิวคาสเซิลเดี๋ยวแข่งคืนนี้นะครับอยู่อันดับที่9มี18แต้ม นะครับแข่ง5เสมอ3แพ้3มีอยู่18แต้ม ฟูแล่มนะครับแข่ง12ชนะ5เสมอ3แพ้4 18แต้ม เบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่ง12ชนะ5เสมอ2แพ้5มีอยู่17แต้ม เนี่ยมาแล้วอันดับที่12คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังเท่าเดิมนะครับแต้มเท่าเดิมนะครับแข่ง12ชนะ4เสมอ4แพ้4มี16แต้มทรงดีทรงมีนะครับทรงมีนะหวังว่าอาโมริมจะ ทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้นไปเป็น top ขอแค่ top five ก่อนนะครับขอให้เป็นอย่างนั้น จะได้สีสันนะครับจะได้สีสัน อันดับที่13บอร์นมัธ แข่ง12ชนะ4เสมอ3แพ้5มีอยู่15แต้ม ตามด้วยเวสต์แฮมนะครับเจ้าขุนค้อนแข่ง11เดี๋ยวคืนนี้ จะนัดคิกออฟกันกับ นิวคาสเซิลนะครับ เวลาตี 3นะครับแข่ง11ชนะ3เสมอ3แพ้5มีอยู่12แต้ม เอเวอร์ตันนะครับแข่ง12ชนะ2เสมอ5แพ้5มีอยู่11แต้ม ตามด้วยเลสเตอร์นะครับแข่ง12ชนะ2เสมอ4แพ้6มีอยู่10แต้ม วูฟแฮมตันนะครับแข่ง12ชนะ2เสมอ3แพ้7มีอยู่9แต้มเท่ากับอิปสวิชนะครับที่เก็บแต้ม ถือว่าแต้มใหญ่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับมีอยู่9แต้มเช่นกันนะครับแข่ง12ชนะ1เสมอ6แพ้5มีอยู่9แต้มคริสตัลพาเลสมีอยู่8แต้มแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันมีอยู่4แต้มตามลำดับนะครับผม นี่คือล่าสุดนะครับนัดที่12นะครับ ประจำวันที่24ถือว่าเป็นวันที่25ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำงานโดยสวัสดิภาพนะครับ มีความสุขเยอะๆนะครับอย่าเครียดนะครับอย่าเครียดอย่าเครียด ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ